ขี้เกียจไง ก็ขี้เกียจอะเสียงแบบเนี้ย ปึ้ง คือวิธีการเช็คแนวว่าถ้าสมมติว่าลูกเราออกขวา สมมติลูกเราออกขวาวิธีการเช็คแนวคืออ่ะเอาไม้มา ไม้ stick หรือไม้อะไรนะ ไม้กอล์ฟก็ได้ค่ะอ่ะมาวางไว้นะคะ เพราะว่าแนว club path เนี่ยมันคือแนวนี้ คือถ้าเราเฉือนเข้าในปุ๊บอะแสดงว่าไม้อะมันไปกับตัว แนวของตัวเนี่ย การหมุนอะคือมันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมถ้าเกิดว่าหมุนปุ๊บ ก้นมันจะเข้ามาทางฝั่งนี้ ถ้าหมุนกลับก้นซ้ายก็จะเข้าฝั่งนี้ ดังนั้นมันจะไปคนละแนวกัน ก็คือ แนวไม้ก็ไปส่วนแนวไม้ แนวตัวหรือแนวก้นเนี่ยมันก็ต้องไปแนวก้น เราต้องทำช้า เนี่ยอันนี้เอามาเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เกร็งมากนะ จะได้รู้จังหวะว่าเราจะสะบัดไปตอนไหน มันควรจะต้องเสียงแบบเนี้ย ปึ้งอย่างเงี้ยมันต้องปึ้งพอดีเห็นปะคะ แต่แขนซ้ายเราจะเหยียดตรงตลอด เห็นปะ มันตึงอ่ะ คือเพื่อที่บังคับให้ไหล่หรือว่าแผ่นหลังอะมันได้ทำงาน พอเมื่อ you งอปุ๊บสมมติงอนะ คราวนี้หลังไม่ไปละ เนี่ยขึ้นมาปุ๊บหลังไม่ไปละ ขี้เกียจไง ก็ขี้เกียจอ่ะ คือ ก็มันง่ายกว่า เอาจริงป่ะ คือมันง่ายกว่าไง ถ้า you บังคับอย่างเงี้ยมันก็ง่ายกว่า ก็ลงมาใช้แขนฟาด คนละเสียงเลยเห็นปะแต่พอแขนซ้ายตึง แล้วแผ่นหลังอะคือแค่มวล mass อะ mass ของแผ่นหลังหรือว่าน้ำหนักของแผ่นหลังอะมันก็เยอะกว่าแขนแล้วอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพยายามให้แขนมันซ้ายมันตึงไว้ก่อน แล้วก็ส่งไป แล้วค่อยพับ ขี้เกียจไง ก็ขี้เกียจอะเสียงแบบเนี้ย ปึ้ง คือวิธีการเช็คแนวว่าถ้าสมมติว่าลูกเราออกขวา สมมติลูกเราออกขวาวิธีการเช็คแนวคืออ่ะเอาไม้มา ไม้ stick หรือไม้อะไรนะ ไม้กอล์ฟก็ได้ค่ะอ่ะมาวางไว้นะคะ เพราะว่าแนว club path เนี่ยมันคือแนวนี้ คือถ้าเราเฉือนเข้าในปุ๊บอะแสดงว่าไม้อะมันไปกับตัว แนวของตัวเนี่ย การหมุนอะคือมันจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมถ้าเกิดว่าหมุนปุ๊บ ก้นมันจะเข้ามาทางฝั่งนี้ ถ้าหมุนกลับก้นซ้ายก็จะเข้าฝั่งนี้ ดังนั้นมันจะไปคนละแนวกัน ก็คือ แนวไม้ก็ไปส่วนแนวไม้ แนวตัวหรือแนวก้นเนี่ยมันก็ต้องไปแนวก้น เราต้องทำช้า เนี่ยอันนี้เอามาเนี่ยเพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่เกร็งมากนะ จะได้รู้จังหวะว่าเราจะสะบัดไปตอนไหน มันควรจะต้องเสียงแบบเนี้ย ปึ้งอย่างเงี้ยมันต้องปึ้งพอดีเห็นปะคะ แต่แขนซ้ายเราจะเหยียดตรงตลอด เห็นปะ มันตึงอ่ะ คือเพื่อที่บังคับให้ไหล่หรือว่าแผ่นหลังอะมันได้ทำงาน พอเมื่อ you งอปุ๊บสมมติงอนะ คราวนี้หลังไม่ไปละ เนี่ยขึ้นมาปุ๊บหลังไม่ไปละ ขี้เกียจไง ก็ขี้เกียจอ่ะ คือ ก็มันง่ายกว่า เอาจริงป่ะ คือมันง่ายกว่าไง ถ้า you บังคับอย่างเงี้ยมันก็ง่ายกว่า ก็ลงมาใช้แขนฟาด คนละเสียงเลยเห็นปะแต่พอแขนซ้ายตึง แล้วแผ่นหลังอะคือแค่มวล mass อะ mass ของแผ่นหลังหรือว่าน้ำหนักของแผ่นหลังอะมันก็เยอะกว่าแขนแล้วอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นพยายามให้แขนมันซ้ายมันตึงไว้ก่อน แล้วก็ส่งไป แล้วค่อยพับ